เอากลับมาที่เดวิดครับ เอา พัวพันอะไรเนี่ย อุ้ย ไม่เอาจะเปิด เปิดไปให้ สวัสดีครับน้องๆคลิปนี้ผมก็ได้ไปซื้อนักเตะมาเข้าร่วมทีมแล้วนะครับเราไปดูกันนะครับว่าจะเป็นใคร ตำแหน่ง ซี เอฟ นะครับ ดีนาตาเล่ ก็ค่าพลังดีนะครับ ถือว่าดีนะครับในเรื่องความเร็วการวิ่งและการเล่นความเร็วในตำแหน่ง ซี เอฟ นะครับ ก็บางคนก็อาจจะใช้ตำแหน่ง ซี เอ เอ็ม มาเล่นนะครับหรือว่า เอส ที ส่วนผมก็ชื่นชอบดีนาตาเล่อยู่แล้วนะครับค่าพลังค่อนข้างที่จะดีนะครับแล้วก็ work rate สูงต่ำก็สำหรับผมก็ถือว่าน่าใช้นะครับ เดี๋ยวเราไปลอง ลงแรงกันเลยดีกว่านะครับ เจอกับแมนซิตี้อีกแล้ว โอ้เขาจะขึ้นหนึ่งล้านแล้ว ผมก็เพิ่งตกลงมาอีก เจอกับแผน ห้า สอง สอง หนึ่ง ผมใช้แผน สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับ ตำแหน่ง ซี เอฟ สอง ตัว เรามาดูกันครับว่าดีนาตาเล่จะเป็นยังไงครับ ในตำแหน่ง ซี เอฟ
Yes, thanks as always, Derek. We've got two good teams here, so I'm anticipating a really good game.
โยกครับ วิโฟดีนานขึ้นมาสูงเกิน
The atmosphere is electric inside the stadium before kick-off, and hopefully we're not disappointed.
ชวายเตะกลับมาให้เดวิด เดวิด เอ็นกูกู เอ็นกุนกู เอากลับมาที่เดวิดครับ เอา พัวพันอะไรเนี่ย อุ้ย ไม่เอาจะเปิด เปิดไปให้ดีนาตาเล่โอ้โห เกมแรกก็ ทำประตูไปเลยนะครับ ดี
Well, here's the replay, and it's a really inviting ball played into the box, begging players to attack it, and then what a great finish as well.
ตระกูลดี ฮะดีนาตา เล่ ตัวแค่ ร้อยเจ็ดสิบก็ถือว่ามงดีนะ
Good connection with the ball, leaving the keeper with little chance.
ครับตัวนี้ คล่องแคล่วว่องไว
It's a great goal.
มาโหย ลูดิเกอร์โอ้โหย ปล่อยไปได้ไง โดนเปิดมุมครับ เปิดมาเวอร์รอนมงทิ้ง ไม่เอาไม่เอาอย่างงึกอย่างงัก อะไรวะ โอ้โห ริเวอเรสปัดซ้ายเปล่าโอ้โห ตรงตัวเลยครับ เสียดายแล้วลูกนี้
Well, here you can see what a good goal this is.
น่าจะปล่อยไว้ เฉยๆ
He hits it so cleanly, and the keeper has no chance. That's a great strike.
ชวัย ส่งมาที่เดวิดอีกแล้วนะครับ โอ้โห ส่งพิษ เฟอร์ดินานด์ส่งมาที่เฟรอน โอ้ ส่งแรงไปอะ ดีนาตาเล่ตอกแล้วก็เปิด เอ็นกุนกูโอ้โห ตรงตัวไปหน่อย ได้เปิดมุมครับ เปิดมาที่คันโตน่าไม่ถึง เฮอร์นันเดส
A very effective challenge put in.
ฮารู ดิเกอร์ยังอยู่ ทำไมไม่ออกวะ อุ้ย
Still level here, but the pressure escalating.
เบอร์ลิง แฮมเบอร์ลิงแฮม
I just couldn't play that decisive ball.
เป็นกุดกู้ เดวิดส่งมาที่ดีนาตาเล่โยกไป
Alphonso Davies.
โอ้ไปไม่ได้ฮะ กลับมาการโตน่าให้เอง โอ้โห โดนตัดหน้าไปครับ โฟเดน
Foden.
หมดเวลาก่อน ครับ
There it is, the half-time whistle.
เสมอกัน หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ มาดูกันว่าจะสู้เขาได้หรือเปล่านะครับ
Underway then in the second half.
อะไร วะส่งอะไรเนี่ย
The two teams matching each other just about stride for stride.
โอ้ยเปิดยาวมาครับ วันไดเตะกลับมาให้โอนาน่า
And back to the keeper, Rio Ferdinand.
กลับไปครับ
And the keeper has it now.
เวอร์ลอน
Veron.
โตน่าให้ดีนาตาเล่
Eric Cantona.
โยกไปที่ กลับไปครับ คันโต น่าส่งมาโอ้โห
Will they be able to play it in behind the defence?
ส่งบอลแรงไปฮะ
Alvarez.
กัดบอลไม่ได้
Committed challenge.
โอ้โห เอาเลส รูดิเกอร์
Rudiger.
โอ้เดวิด
Alphonso Davies.
ไม่เอา แย่งไม่ได้
Promising sequence.
บล็อกเลย
He read the situation defensively and did his job.
ทำออก อีกครับ ยังไง อ่า
Good work to win it back high up the pitch.
มันต้องอย่างนั้น เอ้า ได้อยู่ครับ
Strong challenge from Schweinsteiger.
ชวัยส่งมาที่คาโตน่า ดินาตาเล่
twenty minutes to go.
เอ้า มันตอก
Oh, in with a chance!
ต้องซัดแล้วจังหวะนี้ โอ้โห อืม ไม่ ถึง
Really vital interception. The high press was on, and the chance is on.
เดวิด
Nkunku.
ดีนาตาเล่
Di Natale.
โอ้โหมันโดนชน
Can he finish this?
อะ อะไร วะ
A City free kick forthcoming.
บ้าเลยอ่ะ
Substitution then. Let's see how it affects the match.
โอ้
It is to be a throw-in.
ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย โดนซะแล้ว วันได ให้ซานเนติ
Javier Zanetti.
ดีนาตาเล่ส่งมาที่คันโตนา เดอะบอย เดอะบอยนี้ เดอะบอยนี้ ยก โอ้โห ไม่น่ายกเลย วิ่งเฉยๆก็ได้แล้วนะเมื่อกี้ โอ้ ส่งไม่ถึง
Five minutes.
โอ้โห หลุดเลย
Manchester City still
โอ้โห โดนโยก
as the minutes tick away.
อื ม
Can they come up with a winner?
โอ้โห เกือบ
Keeper is happy the bar was
อือหือ เบลลิงแฮมยังมาซ้ำ
This stage of the game, it might
ลูกเมื่อกี้ก็ยิงไกลสวยเกิน
And just look at their supporters.
โอ้โห
Well, as you can see, he gets a bit lucky here. The deflection just had the keeper wrong-footed, but he won't worry about that.
แน่นอน จัด ต้องยอมครับ ลูกนี้
A change in the offing for City.
หมดเวลาพอดีด้วย
Back underway as we reflect on the
ส่งอะไรวะเนี่ย เสียสูตรเลย
And a poor touch and unable to keep it in play. Throw in to
แย่แย่แย่ โดนของจริงก็แล้ว ดีนาตาเล่ส่งมาที่คันโตนา โอ้โห
Too many opportunities late in this game.
ถึงตัวไวเกิน โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม